เหตุการณ์ที่น่าทึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อครูคนหนึ่งท้าทายแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งด้วยเรื่องคณิตศาสตร์ขั้นสูงในเชิงล้อเลียน ผลลัพธ์ที่ตามมาจะทำให้คุณตกตะลึง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณประหลาดใจ และเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์ไปตลอดกาลเหนือหัวหลอดฟลูออเรสเซนต์ส่งเสียงฮัมขณะที่เจนนิเฟอร์ มาร์ติเนสผลักรถเข็นทำความสะอาด ไปตามทางเดินที่เงางามของภาควิชาคณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในวัย 35 ปี เธอได้รับใช้ในฐานะพนักงานทำความสะอาด ในสถาบันอันทรงเกียรตินี้มาเป็นเวลาครึ่งทศวรรษแล้ว กลายเป็นคนที่คุ้นเคยกับทางเดินวิชาการเหล่านี้มากกว่าสมาชิกคณาจารย์หลายคนที่คุ้นเคยกับพื้นที่ทำงานของตัวเอง อย่างไรก็ตาม เจนนิเฟอร์ห่างไกลจากการเป็นแม่บ้านธรรมดาในขณะที่คนอื่นมองเธอเป็นคนที่เกือบจะมองไม่เห็น เพียงแค่คนที่เก็บขยะและทำความสะอาดพื้นผิว เจนนิเฟอร์ซ่อนความลับที่น่าทึ่ง ซึ่งจะทำให้ใครก็ตามที่เดินผ่านเธอ โดยไม่สังเกต ต้องตกตะลึงทุกคืนขณะดูแลรักษาห้องบรรยายเจนนิเฟอร์จะหยุดหน้ากระดานขาวที่เต็มไปด้วยสมการ คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนสายตาของเธอติดตามทฤษฎีแคลคูลัส ที่ประณีตสมองของเธอแก้ปัญหาโดยสัญชาตญาณที่ทำให้นักศึกษาบัณฑิตสับสนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเธอได้เชี่ยวชาญคำศัพท์ทางคณิตศาสตร์นี้ผ่านตำราที่ถูกทิ้ง ซึ่งค้นพบในคอลเลกชันบริจาคของห้องสมุด โดยศึกษาระหว่างช่วงพักในพื้นที่เก็บของใต้ดิน คืนเฉพาะนี้กลับแตกต่างออกไปเมื่อเจนนิเฟอร์เข้าใกล้ห้องเรียนแคลคูลัสขั้นสูงของศาสตร์มิเชล เธอได้ยินเสียงกรดเกรี้ยวผ่านประตูที่เปิดเล็กน้อยศาสตราจารย์มิเชลสุภาพบุรุษวัย50 กว่าที่มีผมสีเงินและแว่นตากรอบโลหะ เป็นที่รู้จักทั่วในมหาวิทยาลัยจากสติปัญญาที่โดดเด่นและความหยิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กัน พฤติกรรมนี้ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง เสียงของศาสตราจารย์มิเชลก้องไปตามทางเดิน พวกคุณเป็นนักศึกษาระดับสูงให้ตายเถอะ สมการนี้ควรจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับบุคคลในระดับวิชาการของพวกคุณ เจนนิเฟอร์หยุดอยู่นอกประตู นิ้วของเธอกำด้ามถูพื้นผ่านแผ่นกระจก เธอสังเกตการเคลื่อนไหวอย่างหงุดหงิดของศาสตราจารย์ เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้มและเสื้อกันหนาวสีเทาทำให้เขาดูเป็นนักวิชาการตัวจริง กระดานขาวข้างหลังเขาแสดงสิ่งที่เธอระบุได้ทันทีว่า5เป็นคณิตศาสตร์ขั้นสูงที่ยากมาก นักเรียนประมาณ 20 คนในห้องบรรยายยังคงเงียบอย่างไม่สบายใจ การแสดงออกของพวกเขาเผยให้เห็นการผสมผสานระหว่างความอับอาย และความงุนงง เจนนิเฟอร์รู้สึกเห็นใจพวกเขา เธอสามารถระบุได้อย่างแม่นยำว่าการใช้เหตุผลของพวกเขาล้มเหลวตรงไหนจริงๆแล้ว เป็นข้อผิดพลาดทั่วไป ศาสตราจารย์มิเชลกลับไปที่กระดานน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการดูถูก บางทีเราควรจะกลับไปสู่เลขคณิตพื้นฐานบางทีการนับด้วยนิ้วจะเหมาะกับชั้นเรียนนี้มากกว่า เจนนิเฟอร์เข้าใจว่าเธอควรจะดำเนินงานต่อผลักรถเข็นผ่านห้องเรียน และทำเป็นว่าเธอไม่ได้ยินอะไรนั่นคือสิ่งที่เธอทำมาตลอด นั่นคือสิ่งที่คาดหวังจากคนในบทบาทของเธอ คงอยู่ในที่ซ่อนไม่ถูกสังเกต ไม่สำคัญ แต่บางสิ่ง ในสายตาที่ท้อแท้บนใบหน้าของนักเรียนเหล่านี้ทำให้เธอลังเล เธอคิดถึงคืนทั้งหมดที่เธอใช้ในพื้นที่เก็บของแก้ปัญหาที่ดึงดูด เธอจินตนาการว่าจะเป็นอย่างไรหากได้นั่งในที่นั่งหนึ่งในฐานะนักเรียน เจนนิเฟอร์เติบโตในครอบครัวชนชั้นแรงงานที่การศึกษาระดับสูงเป็นสิทธิพิเศษที่ไม่สามารถจ่ายได้ เมื่อพ่อของเธอล้มป่วยในช่วงปีสุดท้ายของโรงเรียนมัธยมเธอรับงานแทนที่จะไล่ตามทุนการศึกษาที่เธอได้รับคณิตศาสตร์เสมอมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ความหลงใหลของเธอแต่มันยังคงเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เธอสำรวจอย่างอิสระขณะที่ศาสตราจารย์มิเชลยังคงวิจารณ์อย่างรุนแรงเจนนิเฟอร์ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นครั้งแรกในรอบ5 ปีเธอกำลังจะออกจากเบื้องหลังและเข้าสู่แสงไฟน้ำเสียงของศาสตราจารย์มิเชลกลายเป็นโมโหขึ้นเรื่อยๆในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไปฉันสอนแคลคูลัสมากว่า2 ทศวรรษแล้วและฉันไม่เคยเห็นการขา และความเข้าใจทางคณิตศาสตร์อย่างนี้มาก่อน เขาเคาะชอกกับขอบสร้างเมฆฝุ่นสีขาวเล็กๆในอากาศเจนนิเฟอร์ผลักประตูเงียบๆและเข้าไปวางตัวใกล้กำแพงด้านหลังที่เธอเริ่มต้นกิจวัตรทำความสะอาดตามปกติ เธอเริ่มงานตามปกติเทถังขยะและทำความสะอาดพื้นผิว แต่ความสนใจของเธอกลับไปที่สมการที่ซับซ้อนบนกระดานอยู่เรื่อยๆปัญหาแคลคูลัสขั้นสูง ต้องใช้วิธีการที่ซับซ้อนหลายวิธี ต้องใช้ทั้งความรู้ทฤษฎีและความสามารถในการใช้งานจริง เจนนิเฟอร์สามารถระบุได้อย่างแม่นยำว่านักเรียนผิดพลาดตรงไหนพวกเขาได้รอ รู้จักกลยุทธ์เริ่มต้นอย่างถูกต้องแต่ล้มเหลวในการจัดการกับองค์ประกอบที่ซับซ้อนกว่า รู้ไหมศาสตราจารย์มิเชลหันกลับมาอย่างกระทันหันสายตาของเขาสำรวจห้องก่อนจะมองไปที่เจนนิเฟอร์บางทีเราต้องการมุมมองที่แตกต่างที่นี่ น้ำเสียงของเขามีคุณภาพเยาะเย้ยที่ทำให้นักเรียนหลายคนเคลื่อนไหวอย่างไม่สบายใจในเก้าอี้ของพวกเขามือของเจนนิเฟอร์หยุดเคลื่อนไหวบนผ้าทำความสะอาดเธอเงยหน้าขึ้นเพื่อค้นพบศาสตราจารย์จ้องมองเธอโดยตรงการแสดงออกของเขาผสมผสานระหว่างความหงุดหงิดและความบันเทิงที่โหดร้ายคุณที่นั่นเขาพูดพร้อมชี้ไปที่เจนนิเฟอร์คุณได้สังเกตความยากลำบากของเรากับสมการนี้ เนื่องจากคุณดูหลงใหลในการสนทนาทางคณิตศาสตร์ของเราอย่างนั้นทำไมไม่เข้ามาใกล้และลองดู ห้องเรียนกลายเป็นเงียบสนิทตา20คู่โฟกัสไปที่เจนนิเฟอร์การแสดงออกของพวกเขาแตกต่างกัน ตั้งแต่ความสนใจไปจนถึงความเห็นใจนักเรียนบางคนแลกสายตากัน เห็นได้ชัดว่าไม่สบายใจกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมของศาสตราจารย์ฉันน่าจะดำเนินงานต่อไปท่านเจนนิเฟอร์พูดเบาๆเสียงของเธอแทบจะได้ยินไม่ชัดไร้สาระ เสียงของศาสตราจารย์มิเชลก้องไปทั่วห้อง เราสนับสนุนการเรียนรู้แบบครอบคลุมที่นี่ใช่ไหมการเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมคำพูดของเขาซึมด้วยการเยาะเย้ยเข้ามาข้างหน้าอย่าขี้อายแสดงความสามารถของคุณแก้มของเจนนิเฟอร์ด้วยความอับอายเธอสามารถรู้สึกถึงภาระของสายตาทุกคู่ความไม่สบายใจที่เล็ดลอดจากนักเรียนที่ตระหนักถึงความโหดร้ายของศาสตราจารย์ส่วนหนึ่งของเธออยากจะหนีคว้ารถเข็นและหายไปในความปลอดภัยของการดำรงอยู่โดยไม่ถูกสังเกต แต่อีกส่วนหนึ่งของเธอส่วนที่ได้อุทิศเวลานับไม่ถ้วนในการศึกษาฝันและแก้สมการในความลับลุกไหม้ด้วยสิ่งที่เธออาย เมื่อเคยรู้สึกมาหลายปี การกบฏ คุณต้องการให้ฉันลองอะไรกันแน่ เจนนิเฟอร์ถามเสียงของเธอแข็งขึ้นเล็กน้อย ศาสตราจารย์มิเชลทำท่าทางใหญ่ไปที่กระดานขาว แก้สมการนี้แสดงให้นักเรียนขั้นสูงเหล่านี้เห็นวิธีการที่เหมาะสม เขาไขว้แขนแสดงรอยยิ้มที่พึงพอใจ ท้ายที่สุดคุณได้สังเกตเทคนิคของเรามา คุณทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว 5 ปี เจนนิเฟอร์ตอบวางอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้ข้างๆ 5 ปี ศาสตราจารย์มิเชลพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย แน่นอนว่าเป็นเวลาเพียงพอที่จะซึมซับความเข้าใจทางคณิตศาสตร์บางอย่างดอก ห้วยการอยู่ใกล้ใช่ไหม ความอาฆาตในน้ำเสียงของเขาปฏิเสธไม่ได้แล้วเขาไม่ได้เสนอโอกาสให้เธอ เขากำลังเตรียมเธอสำหรับความอับอายต่อสาธารณะใช้เธอเป็นนิทานเตือนใจเพื่ออับอายนักเรียนของเขา เจนนิเฟอร์เดินช้าๆไปข้างหน้าห้องเรียน เธอจำได้ว่าพ่อของเธอเคยพูดเสมอว่าการเคารพในตัวเองไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นสามารถขโมยไปได้ มันเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจรักษาไว้หรือทิ้ง เมื่อเธอเข้าถึงชอล์กเจนนิเฟอร์ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เธอเบื่อที่จะมองไม่เห็นแล้ว นิ้วของเจนนิเฟอร์สั่นเล็กน้อย ขณะที่เธอคว้าชอล์กห้องเรียนเงียบจนเธอได้ยินเสียงฮัมของแอร์และเสียงจราจรในระยะไกลข้างนอกนักศึกษาบัณฑิต 20 คนสังเกต ด้วยการผสมผสานของความคาดหวัง และความอับอายแทนขณะที่ศาสตราจารย์มิเชลยืนไขว้แขนสวมใส่การแสดงออกที่พึงพอใจของคนที่คาดหวังการแสดงที่คาดเดาได้ เจนนิเฟอร์ตรวจสอบปัญหาที่ซับซ้อนบนกระดานมันเกี่ยวข้องกับหลักการแคลคูลัสขั้นสูงที่ต้องใช้แนวทางที่ซับซ้อนหลายวิธี สิ่งที่ทำให้นักศึกษาบัณฑิตเหล่านี้งุนงงอย่างชัดเจน เธอหายใจเข้าลึกและเริ่มงาน เริ่มแรก เราต้องกำหนดว่าเรากำลังจัดการกับปัญหาประเภทไหน เจนนิเฟอร์พูดเบาๆเสียงของเธอมั่นใจขึ้นในแต่ละประโยค นี่แสดงถึงฟังก์ชันประกอบที่ต้องใช้หลักการของการหาอนุพันธ์ขั้นสูงอย่างระมัดระวัง รอยยิ้มเย้ยหยันของศาสตราจารย์มิเชลสั่นเล็กน้อยนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังจะได้ยินจากพนักงานทำความสะอาดเจนนิเฟอร์ทำงานต่อการเคลื่อนไหวของเธอแม่นยำและเป็นระบบ องค์ประกอบสำคัญคือการระบุโครงสร้างชั้นและใช้วิธีการที่เหมาะสมอย่างเป็นระบบ เธอก้าวหน้าผ่านแต่ละขั้นตอนด้วยความชัดเจนที่โดดเด่น อธิบายตรรกะของเธอขณะก้าวหน้าวิธีการของเธอไม่เพียงแต่แม่นยำ แต่ยังสง่างามแสดงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในแนวคิดทางคณิตศาสตร์พื้นฐานที่ทำให้ผู้สังเกตทุกคนประทับใจ นักเรียนหลายคนเลื่อนไปข้างหน้าในที่นั่งนี่เกินกว่าสิ่งที่ใครในพวกเขาทำได้แล้ว และคำอธิบายของเจนนิเฟอร์ชัดเจนกว่าคำอธิบายหลายๆ อย่างที่พวกเขาได้รับจากศาสตราจารย์ ตอนนี้เราจัดการกับองค์ประกอบที่ซับซ้อนกว่านี้ เจนนิเฟอร์ดำเนินต่อความมั่นใจของเธอเติบโตขึ้นกับแต่ละขั้นตอนที่สำเร็จ ความลับคือการระบุรูปแบบ และใช้การแปลงที่เหมาะสม เธอทำงาน ผ่านการคำนวณที่ซับซ้อนด้วยความแม่นยำที่ลื่นไหลความเข้าใจของเธอชัดเจนในทุกเครื่องหมายของชอล์กทางออกปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จากความคิดของเธอบนกระดาน การแสดงออกของศาสตราจารย์มิเชลเปลี่ยนจากความพึงพอใจไปสู่ความงุนงงเขาเข้าใกล้กระดานตรวจสอบงานของเจนนิเฟอร์ด้วยความประหลาดใจที่เพิ่มขึ้น ทุกขั้นตอนไม่เพียงแต่ถูกต้องแต่ยังแสดงความเข้าใจที่ซับซ้อน ขั้นตอนสรุปต้องการให้เราทำให้เรียบง่าย โดยใช้ความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์พื้นฐาน เจนนิเฟอร์กล่าวจบทางออกด้วยการประดับที่แสดงทั้งความเชี่ยวชาญด้านเทคนิค และความสง่างามทางคณิตศาสตร์เธอวางชอล์กและถอยหลังหัวใจของเธอเต้นแรง ห้องเรียนยังคงเงียบเป็นเวลาที่ดูเหมือนนิรันดร์ นั่นถูกต้องสมบูรณ์ นักเรียนคนหนึ่งที่แถวหน้ากระซิบความมหัศจรรย์ชัดเจนในเสียงของเขา ศาสตราจารย์มิเชลจ้องมองกระดานปากของเขาเปิดเล็กน้อย คุณได้อย่างไร เขาเรอ นมอแล้วหยุดดิ้นรนอย่างชัดเจนที่จะเข้าใจสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น เจนนิเฟอร์หันหน้าไปหาชั้นเรียนเสื้อเชิ้ตสีเบจและกางเกงยีนของเธอดูธรรมดาน้อยลงในตอนนี้ ความลับคือการระบุรูปแบบพื้นฐาน เธอพูดเบาๆ คณิตศาสตร์เหมือนภาษาเมื่อคุณเข้าใจโครงสร้างแล้ว ปัญหาที่ซับซ้อนก็กลายเป็นเรื่องที่ทำได้ นักเรียนคนหนึ่งชื่อมากัสยกมืออย่างขี้อาย แต่คุณรู้ได้อย่างไรว่าจะใช้วิธีใดก่อน เจนนิเฟอร์ยิ้ม รอยยิ้มจริงใจครั้งแรกที่เธอแสดงในห้องเรียนนี้ ประสบการณ์กับปัญหาที่คล้ายกัน ฉันได้แก้การคำนวณประเภทนี้หลายร้อยครั้ง เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมห้องเรียนแบบดั้งเดิม ศาสตราจารย์มิเชลกลับมาพูดได้แม้ว่าเสียงจะฟังตึงเครียด คุณเรียนแคลคูลัสขั้นสูงมาจากที่ไหนกันแน่ รอยยิ้มของเจนนิเฟอร์ลดลงเล็กน้อย จากหนังสือ เธอพูดง่ายๆ ตำราที่ถูกทิ้งฉันศึกษาคณิตศาสตร์มาหลายปีแล้ว การเปิดเผยนี้ท้าทายทุกสิ่งที่พวกเขาคิดเกี่ยวกับสติปัญญา การศึกษาและคุณค่า นั่นคงจะเป็นเรื่องบังเอิญ ศาสตราจารย์มิเชลพูดอย่างอ่อนแอ โชคของมือใหม่บางที เจนนิเฟอร์มองเขาอย่างจริงจัง คุณอยากให้ฉันแก้อีกข้อไหม ใบหน้าของศาสตราจารย์มิเชลแดงขึ้นความอับอาย และความหยิ่งดื้อรั้นต่อสู้กันบนใบหน้าของเขาเขาไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้มันท้าทายความเชื่อพื้นฐานของเขาเกี่ยวกับสติปัญญาการศึกษาและโครงสร้างสังคมมากเกินไป ใครก็ตามสามารถแก้ปัญหาหนึ่งข้อได้ เขาพูดอย่างป้องกันตัว มาดูกันว่าคุณจัดการกับสิ่งที่ยากจริงๆได้อย่างไร เขาเดินไปที่พื้นที่สะอาดของกระดานดำและเริ่มเขียนปัญหาใหม่ อันนี้ซับซ้อนกว่ามาก แคลคูลัสหลายตัวแปรขั้นสูงวัสดุระดับบัณฑิตศึกษาที่ปกติต้องใช้เวลาหลายเดือนในการเชี่ยวชาญ แก้อันนี้ ศาสตราจารย์มิเชลพูดถอยหลังด้วยความมั่นใจที่กลับมาใหม่ นี่คือเนื้อหาจากหลักสูตรบัณฑิตศึกษาขั้นสูงที่สุดของเรา เจนนิเฟอร์ศึกษาปัญหาจิตใจของเธอรู้จักโครงสร้างที่ซับซ้อนทันที เธอเคยพบความท้าทายที่คล้ายคลึงกันในตำราขั้นสูงที่สุดที่เธอพบ ปัญหาที่ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเข้าใจอย่างสมบูรณ์เมื่อเธอลองครั้งแรก นี่ต้องใช้การผสมผสานวิธีการขั้นสูงหลายวิธี เจนนิเฟอร์เริ่มเสียงของเธอมั่นคงและมั่นใจ เราต้องทำงานอย่างเป็นระบบผ่านแต่ละองค์ประกอบ เธอเริ่มการแก้ปัญหาแบ่งปัญหาที่ซับซ้อนออกเป็นส่วนๆที่จัดการได้แนวทางของเธอเป็นระบบ และสง่างามแสดงให้เห็นไม่เพียงความสามารถในการคำนวณแต่ยังรวมถึงความเข้าใจเชิงแนวคิดอย่างลึกซึ้งที่ทำให้ทุกคนที่ดูประทับใจ นักเรียนสังเกต ด้วยความหลงใหลขณะ ที่เจนนิเฟอร์ทำงานผ่านการคำนวณที่ท้าทายพวกเขาในหลักสูตรที่ยากที่สุดคำอธิบายของเธอชัดเจนและมีความเข้าใจลึกมักเผยให้เห็นวิธีลัดและความเชื่อมโยงที่แม้แต่ศาสตราจารย์ของพวกเขายังไม่เน้นย้ำความเข้าใจสำคัญที่นี่เจนนิเฟอร์พูดขณะทำงานผ่านส่วนที่ยากเป็นพิเศษคือการตระหนักว่าแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกันเหล่านี้เชื่อมโยงกันอย่างไร พวกมันไม่ใช่เครื่องมือแยกกัน พวกมันเป็นองค์ประกอบของระบบเดียวกันศาสตราจารย์มิเชลยืนมึนงงตรวจสอบและตรวจสอบซ้ำงานของเจนนิเฟอร์ขณะที่เธอก้าวหน้า ทุกขั้นตอนไม่เพียงแต่ถูกต้องแต่ยังแสดงระดับความซับซ้อนทางคณิตศาสตร์ที่ปกติต้องใช้เวลาหลายปีของการศึกษาที่เป็นทางการในการพัฒนาเมื่อเจนนิเฟอร์แก้ปัญหาเสร็จความเงียบน่าอึดอัดศาสตราจารย์มิเชลจ้องมองกระดานความมั่นใจที่เคยมีหายไปสิ้นการแก้ปัญหาเยี่ยมยอดนี่น่าทึ่งมากซารานักศึกษาบัณฑิตคนหนึ่งพูดคุณทำให้มันดูสง่างามเสียด้วยคุณใช้เวลานานแค่ไหนในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับนี้นักเรียนคนอื่น ถามความอยากรู้อยากเห็นแท้จริงแทนที่ความอึดอัดแต่ก่อนเจนนิเฟอร์หันมาหาชั้นเรียนมองพวกเขาเป็นเพ อื่นมนุษย์ที่ดิ้นรนกัด แบนวอคิดที่ยากฉันทำงานเวรดึกเธอพูด ด้วยความสง่างามอย่างเงียบๆหลังจากทำความสะอาดแล้วฉันมักมีเวลาหลายชั่วโมงก่อนที่จะต้องไปทำงานช่วงเช้าฉันใช้เวลานั้นในการศึกษาเธอหยุดเสียงของเธออ่อนลง คณิตศาสตร์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของฉันมาตลอด เมื่อพ่อกำลังจะตายเมื่อใบแจ้งหนี้ท่วมท้นเมื่อชีวิตดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ตัวเลขมีเหตุผลปัญหามีคำตอบ มีคำตอบอยู่เสมอถ้าคุณทำงานหนักพอการแสดงออกของศาสตราจารย์มิเชลเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ความเย่อหยิ่งหายไปแทนที่ด้วยสิ่งที่ดูเหมือนความอายคุณมีงานสองงานจริงๆแล้วสามงาน เจนนิเฟอร์ตอบอย่างเป็นข้อเท็จจริงฉันทำความสะอาดอาคารสำนักงานตอนเช้าทำงานที่นี่ตอนเย็นและทำงานป้อนข้อมูลในวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเป็นวิธีที่ฉันสามารถจ่ายเงินซื้อหนังสือได้ น้ำหนักของการเปิดเผยของเธอตกลงบนห้องเรียน นี่คือคนที่ทำงานสามงานเพื่อความอยู่รอดแต่กลับเชี่ยวชาญคณิตศาสตร์ที่ท้าทายนักเรียนที่มีข้อได้เปรียบทั้งหมด มาร์กัสส่ายหัวด้วยความประหลาดใจฉันบ่นเรื่องอ่านหนึ่งบทต่อสัปดาห์การเปลี่ยนแปลงในห้องสัมผัสได้ลำดับชั้นทางวิชาการพังทลายแทนที่ด้วยความเคารพที่แท้จริงและการยอมรับความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาเจนนิเฟอร์ยืนอย่างเงียบสงบประมวลช่วงเวลานั้นรอบๆห้องเรียนนักเรียนขยับตัวในที่นั่งรู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นพยานในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนลำดับชั้นทางวิชาการที่ดูมั่นคงพังทลายต่อหน้าต่อตาพวกเขาตลอด5นี้ฉันเดินในทางเดินเหล่านี้โดยมองไม่เห็นเจนนิเฟอร์พูด เสียงของเธอแข็งแกร่งขึ้นฉันได้ยินคนพูดถึงสติปัญญาราวกับมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถพบได้เฉพาะในคนที่มีปริญญาที่เหมาะสมพื้นเพิ่มที่ดีโอกาสที่ดี ศาสตราจารย์มิเชลยังคงเงียบ ความเย่อหยิ่งที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความใส่ใจที่แท้จริงและความอับอายที่เพิ่มขึ้นแต่สติปัญญาไม่สนใจสถานการณ์ทางการเงินของคุณเจนนิเฟอร์ดำเนินต่อมันไม่สนใจว่าคุณใส่เครื่องแบบแทนเสื้อผ้าแพงหรือคุณกินข้าวเที่ยงในห้องเก็บของแทนห้องอาหารคณาจารย์ ความอยากรู้อยากเห็นไม่แบ่งแยก มันมีอยู่แค่นั้น รอที่จะได้รับการบ่มเพาะ นักเรียนคนหนึ่งชื่อเอมิลี่ยืนอย่างขี้อาย เจนนิเฟอร์ทำไมคุณไม่เคยสมัครเรียนที่นี่ ด้วยความสามารถของคุณ เสียงหัวเราะของเจนนิเฟอร์ไม่มีความขมขื่นเป็นแค่ ความขัดแย้ง ด้วยเงินทุนอะไร ด้วยเวลาอะไร เมื่อคุณทำงาน3งานเพื่อรักษาที่พักมหาวิทยาลัยดูเหมือนความหรูหราที่คุณไม่สามารถคิดถึงได้ ความเป็นจริงของสถานการณ์ของเจนนิเฟอร์กระทบนักเรียนที่มีสิทธิพิเศษอย่างหนักความเฉลียวฉลาดมักจะถูกมองข้ามเพียงเพราะไม่สามารถจ่ายเวที ศาสตราจารย์มิเชลก้าวไปข้างหน้าเสียงของเขามีความเชื่อมั่นที่ไม่คาดคิด เจนนิเฟอร์ ถ้ามีวิธีที่จะนำคุณเข้าสู่โปรแกรมอย่างเป็นทางการหลักคำพูดของเขาออกมาเร็วขึ้นในตอนนี้ สัญชาตญาณทางคณิตศาสตร์ของคุณยอดเยี่ยมสิ่งที่คุณแสดงให้เห็นคืนนี้ ฉันเคยเห็นผู้สมัครปริญญาเอกดิ้นรนกับแนวคิดที่ง่ายกว่า เจนนิเฟอร์ส่ายหัวแม้ว่าหัวใจของเธอจะเต้นแรง ศาสตราจารย์มิเชลฉันขอบคุณสิ่งที่คุณพยายามทำแต่ฉันไม่ได้มองหาการกุศล นี่ไม่ใช่การกุศล ศาสตราจารย์มิเชลยืนกราน นี่คือการยอมรับความสามารถพิเศษ มีทุนการศึกษาโปรแกรมทำงาน ศึกษาโอกาสสำหรับนักเรียนที่มีศักยภาพพิเศษ โดยไม่คำนึงถึงพื้นเอ พิมพ์ มาคัสเอนตัวไปข้างหน้า เขาพูดถูกเจนนิเฟอร์น้องสาวของฉัน ได้รับทุนเต็มจำนวนโดยอ้างอิงการทดสอบความถนัดเท่านั้น ไม่ต้องมีประสบการณ์มหาวิทยาลัยมาก่อน เป็นครั้งแรกในคืนนี้ที่เจนนิเฟอร์ดูไม่แน่ใจ ความฝันที่เธอฝังไว้ใต้ความจำเป็นทางปฏิบัติหลายปีกำลังคุกคามจะกลับคืนมา และนั่นทำให้เธอกลัว คุณไม่เข้าใจ เธอพูดเบาๆ ฉันไม่ได้เติบโตในครอบครัวที่คาดหวังมหาวิทยาลัย ฉันไม่รู้วิธีการนำทางการเมืองทางวิชาการหรือเขียนงานวิจัยที่เหมาะสม ไม่มีใครในพวกเรารู้เมื่อเราเริ่ม ซาร่าขัดจังหวะอย่างอ่อนโยน นั่นคือสิ่งที่เราอยู่ที่นี่เพื่อเรียนรู้ ส่วนที่ยากการคิดทางคณิตศาสตร์จริงๆ คุณเชี่ยวชาญแล้ว ศาสตราจารย์มิเชลหยิบนามบัตรออกมา มีกระบวนการรับสมัครพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีสถานการณ์พิเศษ การทดสอบจัดวางการสัมภาษณ์ การประเมินศักยภาพมากกว่าแค่ข้อมูลอ้างอิงแบบดั้งเดิม เขายื่นบัตรด้วยมือที่สั่น ฉันไม่ขอให้คุณตัดสินใจคืนนี้แค่พิจารณาว่าบางทีคุณสมควรจะอยู่ที่นี่เท่าเทียมกับคนอื่นๆ เจนนิเฟอร์จ้องมองบัตรราวกับมันอาจหายไป ถ้าฉันล้มเหลวล่ะ ถ้าคืนนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญล่ะ แล้วเราจะค้นหาความจริงร่วมกัน ศาสตราจารย์มิเชลพูดง่ายๆ สระแอ ต่อฉันมีความรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองมานานแล้ว เจนนิเฟอร์รับบัตรด้วยนิ้วที่สั่น รู้สึกว่าบางสิ่งพื้นฐานเปลี่ยนไปภายในเธอ ประตูเปิดออกที่เธอล็อกไว้เป็นเวลา 15 ปี 6 เดือนต่อมาเจนนิเฟอร์ยืนอยู่ข้างหน้าห้องเรียนของเธอเองเผชิญหน้ากับนักเรียนปริญญาตรีที่กระตือรือร้น 20 คนเธอสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเรียบง่ายและกางเกงสีเข้มดูมืออาชีพแต่เข้าถึงได้เช่นเดียวกับรูปแบบการสอนของเธอกระดานดำข้างหลังเธอเต็มไปด้วยแนวคิดทางคณิตศาสตร์แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่น่าขยะแขยงของการแยกออกสิ่งเหล่านี้คือคำเชิญสู่การค้นพบคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้องเจนนิเฟอร์บอกกับนักเรียนเสียงของเธอพกพาภูมิปัญญาที่ได้มาอย่างหนักหน่วงมันเป็นเรื่องของการ อยากรู้อยากเห็นพอที่จะถามคำถาม และมีความอดทน พอที่จะค้นหาคำตอบต่อไปแม้ว่าเส้นทางจะไม่ชัดเจน การทดสอบจัดวางเหนื่อยมหาศาล แต่เจนนิเฟอร์ได้ตำแหน่งด้วยผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมดร.เวลหัวหน้าการรับสมัครไม่เคยเห็นคะแนนเช่นนี้ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 99 เธอพูดด้วยความประหลาดใจ ทุนเต็มจำนวนบวกตำแหน่งติวเตอร์ ซึ่งจ่ายดีกว่างาน3งานก่อนหน้านี้รวมกัน ที่แถวหลังเจนนิเฟอร์สังเกตเห็นหญิงสาวที่เตือนความทรงจำของเธอเอง เงียบใส่ใจแต่ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแยกจากคนอื่น หลังเลิกเรียนเธอเข้าหาเธออย่างอ่อนโยน ลิซาใช่ไหม เจนนิเฟอร์พูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ฉันสังเกตว่าคุณดูเข้าใจแนวคิดได้ดีจริงๆ แต่คุณไม่ค่อยเข้าร่วมการอภิปราย ลิซามองไปที่รองเท้าผ้าใบที่ใส่จนเก่า ฉันไม่ได้มาอยู่ที่นี่จริงๆ ฉันแค่เข้าฟังฉันทำงานที่โรงอาหารแต่ฉัน เธอหยุดอาย หัวใจของ เจนนิเฟอร์รู้จักการดิ้นรนที่คุ้นเคยทันที แต่คุณชอบคณิตศาสตร์ ลิซาพยักหน้าตาของเธอสว่างขึ้น ตัวเลขมีความหมายสำหรับฉันในทางที่สิ่งอื่น ไม่มีพวกมันเชื่อถือได้ยุติธรรม คุณอยากอยู่หลังเลิกเรียนบางครั้งไหม เราอาจทำปัญหาเพิ่มเติมด้วยกัน ความกตัญญูในดวงตาของลิซาน่าประทับใจ คุณทำแบบนั้นได้ถึงแม้ฉันจะไม่ได้เป็นนักเรียนจริงๆ ทุกคนที่อยากเรียนรู้คือนักเรียนจริงๆ เจนนิเฟอร์ตอบจำคำพูดที่เปลี่ยนแปลงของศาสตราจารย์มิเชลได้ ความอยากรู้อยากเห็นไม่ต้องการการลงทะเบียน ต่อมาในคืนนั้นเจนนิเฟอร์นั่งในอพาร์ตเมนต์เล็กแต่สะดวกสบายของเธอตรวจการบ้าน และเตรียมการบรรยายของวันพรุ่งนี้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดอยู่ณภายในวิธีที่เธอมองตัวเองและตำแหน่งของเธอในโลก เธอได้เรียนรู้ว่าคุณค่าไม่ใช่สิ่งที่คุณได้รับจากความสำเร็จหรือข้อมูลประจำตัว มันเป็นสิ่งที่คุณตระหนักภายในตัวเอง และมีความกล้าหาญที่จะให้คนอื่นเห็น ศาสตราจารย์มิเชลกลายเป็นไม่เพียงแต่เพื่อนร่วมงานแต่เป็นเพื่อนแท้มักขอความเห็นของเธอเกี่ยวกับความท้าทาย ในการสอนนักเรียนจากคืนแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมาหาช่วงเวลาทำงานของเธออย่างสม่ำเสมอในตอนนี้ ไม่เพียงเพื่อความช่วยเหลือในคณิตศาสตร์แต่เพื่อคำแนะนำชีวิตจากคนที่เข้าใจการดิ้นรนและความอดทน มหาวิทยาลัยได้เริ่มโปรแกรมสำหรับนักเรียนไม่ธรรมดา โดยได้แรงบันดาลใจบางส่วนจากเรื่องราวของเจนนิเฟอร์สมาชิกของเจ้าหน้าที่หลายคนได้เริ่มเรียนหลักสูตรแล้วค้นพบความสามารถที่พวกเขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี ขณะที่เจนนิเฟอร์เตรียมตัวเข้านอนเธอมองดูปริญญาที่กรอกไว้ ปริญญาตรีคณิตศาสตร์ที่ได้รับด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งข้างๆแขวนไว้คือภาพถ่ายของคืนที่เปลี่ยนชีวิตถ่าย โดยนักเรียนที่อยากบันทึกช่วงเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในภาพถ่ายเจนนิเฟอร์ยืนอยู่ที่กระดานดำล้อมรอบด้วยคนที่มองเธอด้วยความเคารพที่แท้จริง และการยอมรับความเฉลียวฉลาดของเธอ เธอได้เรียนรู้ในที่สุดที่จะมองตัวเองผ่านสายตาของพวกเขา มีคุณค่ามีความสามารถและเฉลียวฉลาด เรื่องราวของเจนนิเฟอร์เตือนเราว่าอัจฉริยภาพไม่ได้จำกัดอยู่ในสถาบันที่มีชื่อเสียงหรือปริญญาที่แพง มันมีอยู่ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดรอคนที่กล้าหาญพอที่จะก้าวเข้าสู่แสงสว่าง คุณเคยตัดสินคนอื่น โดยอ้างอิงจากรูปลักษณ์หรืออาชีพหรือไม่ แบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็นด้านล่างหากเรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณกรุณาสมัครรับข้อมูลสำหรับเรื่องราวที่น่าทึ่งเพิ่มเติมเกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์ และการเปลี่ยนแปลงกฎระฆังการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่ท้าทายวิธีที่เรามองโลกและซึ่งกันและกัน คุณกำลังดูจากที่ไหนวันนี้ ปล่อยตำแหน่งของคุณในความคิดเห็นเรารักที่จะเชื่อมต่อกับผู้ชมจากทั่วโลกที่เชื่อในพลังของศักยภาพมนุษย์